สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มาเฮ็ดราดหน้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ เป็นจั่งใดแบบใดไปเบิ่งกันครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะหั่นผักให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ จากนั้นก็นำไปล้าง แล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำไว้ครับ ผมก็จะมาหั่นขิงกับกระเทียมนะครับ ผมจะสับหยาบ สับหยาบ ถ้ามีรากผักชีจักหน่อยก็ดีครับ สับเข้าไปนำ จะได้เพิ่มความหอมนะครับ ส่วนเส้นผมจะใช้วิธีลวกนะครับ ก็สุกใสล่ะครับ เส้นสุกใสกันยึงเนาะครับ ประมาณนี้ กันยึงมันเถาะ จากนั้นก็ตั้งกระทะลงน้ำมันครับหน่อยหนึ่ง ผัดขิงสับ กระเทียมสับ ให้เหลืองหอมได้ที่นะครับ จากนั้นแล้วค่อยลงน้ำซุปครับ พอน้ำซุปเดือดก็ลงส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์ครับ ตอนแรกผมว่าจะทอดเอานะครับ ชุบแป้งทอดเนื้อสัตว์นะครับ เอาไว้ออนท็อป แต่ก็เลยแบบง่ายๆนะครับ ก็เลยต้มลงไปนำกันเลย รวมทั้งผักนะครับ ตัดด้วยเหล้าจีนจักหน่อยครับ บ่มีผมก็เลยใส่ไวน์แดงครับ เครื่องปรุงก็มาตามซองบะหมี่นั่นแหละครับ ผมบ่ได้เติมแต่งหยังครับ เอาตามซองเลย พอได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะลงแป้ง สำคัญนะครับ ลงแป้งเนี่ย น้ำราดหน้านี่ต้องสุกใสเนียนนะครับ แป้งบ่เป็นก้อนนะครับ แป้งบ่จับเป็นก้อน ส่วนความเหนียวความหนืดนั่นก็ตามชอบครับ มักหนืดหลายก็ลงหลายครับแป้ง ตบท้ายด้วยน้ำมันงาหรือว่าน้ำมันหอมนะครับ พริกป่น เป็นอันเสร็จขั้นตอนนี้ครับ จากนั้นก็จะมาดีไซน์ลงจานครับ เส้นนี้เพื่อนๆจะทอดก็ได้นะครับ เอาแบบกรอบหรือแบบนุ่มก็ตามชอบครับ ตามสะดวก แล้วก็ตักราดลงไปครับ ตามไอเดียความสวยความงามครับ เครื่องปรุงหลักๆก็จะเป็นพริกน้ำส้ม น้ำตาล พริกป่นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีกแบบสำหรับมือใหม่เข้าครัวนะครับ สวบครับบัดนี้